ยไม่กินแล้ว ขอรีวิวแบบไม่อวยกับเจ๊เล็กน้ำพริกปูม้า เอาจริงๆเราว่าสั่งยากมาก อยากกินทีนึงก็คือต้องรอเป็นเดือน เปิดด้วยตัวปูม้า spicy พอแกะแล้วรู้สึกว่าได้กลิ่นคล้ายๆอาหารกระป๋อง แต่พอลองชิมก็บอกได้เลยว่าอันนี้มันเข้มข้นจริง มันหอมเครื่องเทศมาก และเนื้อปูที่ให้มาก็คือแน่น มันจะเค็มเผ็ดหอมเครื่องเทศและรสชาติกลมกล่อม จะกินเล่นๆก็ได้แต่ว่ามันก็เผ็ดอยู่นะ น้ำพริกเนื้อปูม้าอันนี้เราว่ามันเด็ดเลย เนื้อปูนี่คือให้มาแบบเบิ่มๆ รสชาติจะออกหวานๆเค็มๆ ไม่เผ็ดมากแต่ก็มีความแซ่บอยู่ คือบอกเลยว่า texture เนื้อปูอันนี้ดีจริง และรสชาติถือว่ากลมกล่อมเลย อันนี้ผ่าน น้ำพริกไข่ปูม้าอันนี้โคตรว้าว คือแบบว่ามันมี texture เวลาเคี้ยวไปทุกคำจะเจอไข่ปู กรึบกรึบแล้วรสชาติมันจะกลมกล่อมหวานเค็มลงตัวมาก อันนี้คืออร่อยแบบตาโตอยากให้ลองมาก น้ำพริกมันปูม้าอันนี้คือตัวตึงของการรีวิวครั้งนี้เลย เพราะอันเนี้ยอัดตัวมันปูมาแบบแน่นๆเลย ตอนแรกคิดว่ามันจะต้องเลี่ยนแน่ๆ แต่พอกินแล้วบอกได้เลยว่าแสงออกปากมาก มันจะมีความนัวมันเข้มข้นของมันปู และก็กลิ่นหอมเครื่องเทศเล็กๆรสชาติจะหวานๆเค็มๆกินง่าย กินเล่นๆหรือจะเอามากินคู่กับข้าวก็บอกได้เลยว่าโคตรเด็ด อันนี้เอาไปสิบเต็มสิบนะต้องบอกเลยว่าอันนี้คือ